รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเมืองไทยดีดีนะครับวันนี้เมืองไทยดีดีครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของเกษตรกรกับจังหวัดตราดครับ จังหวัดตราดครับมีพื้นที่เกษตรมากกว่า สี่แสน ไร่นะครับร้อยละเก้าสิบของพื้นที่ทางการเกษตรของจังหวัดตราดก็เป็นสวน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของตราดนะครับก็ไม่พ้นยางพาราทุเรียนเงาะมังคุดสับปะรดเป็นต้นครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดได้เกิดแนวคิดในการสร้างคนต้นแบบในการทำการเกษตรลักษณะรูปแบบต่างๆเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรโดยทั่วไปให้ได้รับรู้รับทราบถึงแนวทางในการทำการเกษตรของแต่ละคนต้นแบบ อันจะนำไปสู่ความยั่งยืนและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ของเกษตรกรจังหวัดตราดในอนาคต ให้เกิดภาพนะครับทั้งการเป็นผู้ผลิตทำการตลาดและขยายองค์ความรู้ภายใต้แนวคิด ดีสง่าเกษตรตราดทำจริง
ผมขอใช้คำว่า อยู่ตราดทำให้ตราดดีสง่าจริงนะครับ ในที่นี้คือเราต้องพร้อมที่จะพัฒนา ให้มีสินค้า ได้คุณภาพ ตามระบบ ของการจัดการปลูกพืช จังหวัดตราดเรามีไม้ผลเรามี พืช ผักเนาะอันในการแข่งขันเพื่อทำให้ตราดพังงาดสู่สากล จุดเริ่มผมขอใช้คำว่าดิน ปุ๋ย เพราะยังไงครับเพราะว่าถ้าดินดี รากพืชจะดีต้นพืชดีใบพืชดีดอกดีผลผลิตต้องดี นั่นคือ มีโอกาส นะครับ เพราะเราสามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ก็จะบอกว่าทำไมเขาข้อบ่งชี้ทางพืชทางภูมิศาสตร์ขึ้นมาอันอัตลักษณ์ตรงนี้ เราอยากสร้างเพื่อสร้างโอกาสในการแข่งขันอย่างน้อยต้องได้ราคาคุ้มทุน กับการจัดการ อันพอผมพูดถึงดินดีวันนี้ผมบอกว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดตราด จะช่วยกันบูรณาการสร้างคนต้นแบบ แต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่จะเป็นสปก.หรือปราชญ์ชาวบ้าน ที่เขามีภูมิปัญญาท้องถิ่นคนตราด เราอยากขยายไปสู่ คนตามระบบส่งเสริมการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นั่นคือติดตามเยี่ยมเยียนและก็ เผยแพร่คำว่าส่งเสริมนั่นคือ เรามีส่วนหนึ่งคือพัฒนาภูมิปัญญาเป็นเหมือนศึกษาทดสอบวิจัย แล้วเอาเข้ามาสู่ระบบคือเอาไปส่งเสริม พัฒนาต่อยอดไปเรื่อย เช่นอย่างการทำคนต้นแบบทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ใช่ไหมครับ พอสูตรนี้เพราะว่าเกษตรกรวันนี้เขามีองค์ความรู้หลากหลาย มีความรู้มีความสามารถมีโอกาส ได้เลย เพราะฉะนั้นเรามาประยุกต์กับคนพื้นที่สินค้าทำจริงต่อเนื่องยั่งยืนนั้นทำให้เรามีอัตลักษณ์การมีอัตลักษณ์นั้นคือสร้างแบรนด์ แบรนด์จังหวัดตราดหนึ่งต้องดีรสชาติต้องได้ กลิ่นสีรสชาติตรงตามความต้องการตลาดเราต้องฉีกแนวขึ้นมา เห็นไหมครับเราสามารถว่าทำยังไงเช่นผลผลิตสมมติเราอาจจะเป็นมังคุด รสชาติเป็นไงนะ หวานนมเปรี้ยวเราไปดูอ่ะวันนี้เราเน้นว่าวิเคราะห์ดินออกมาเลยไอ้ตัวที่ใส่ลงไปอ่ะนะ N P K หันคำว่าตัว K โพแทสเซียม ให้ความหวาน น้ำหนัก รูปทรง อันเราต้องสอนให้ชาวบ้านมีความรู้วันนี้หลักของการความรู้คือทำจริงทำให้มันอย่างนี้ ทำจริงให้มันดีสง่าเราต้องการอย่างนั้นนั้นเมื่อผลผลิตเราได้เราสามารถที่จะ ทำการแข่งขันได้โดยให้มาทดสอบเรื่องชิม ชมช็อป แชร์หรือแชร์ต่อเพราะว่าโลกจากนี้ไปพอยุคโควิดเนี่ย คิดเลยว่ามันต้องมาตั้งต้นเริ่มว่าทำยังไง อันหนึ่งประเด็นหนึ่งเราต้องสร้างต้นแบบ ของผลิตภัณฑ์ ที่พร้อมจะให้สู่พังอาจ เพราะเมืองตราดเนี่ยผมเน้นไว้สามตัวคือเกษตรสุขภาพการท่องเที่ยว วันนี้คุณภาพของอาหารเกษตรต้องดีและปลอดภัย ก็จะทำให้ มีโอกาสทางการแข่งขัน อันพี่น้องเกษตรกรมาถึงผู้ผลิตต้นน้ำก็ต้องทำยังไงให้การผลิตเราถึงหนึ่งต้นทุนต้องต่ำ คุณภาพผลผลิตต้องดี การแปรรูปต้องได้ แล้วก็สร้างโอกาสในการตลาด นั้นต้องลดต้นทุนให้ได้จากนี้ไปเราไม่รู้วิกฤตข้างหน้าคืออะไร เพราะโควิดถ้าโฟกัสลงมาชัดๆปัจจัยสี่เป็นสิ่งจำเป็น อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเห็นไหมครับ ยารักษาโรคกับอาหารนี่มันเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตอยู่รอดก่อน พอชีวิตอยู่ได้จะแข่งขันยังไงจะผลิตยังไงมันลงตัวกับการจัดการตรงนี้แน่นอนนะอันสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด พร้อม จะเติมเต็มองค์ความรู้ กับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่หรือคนที่จะมาดูงานของเราเราก็พร้อมสนับสนุนเพราะวันนี้อยู่ที่ว่า ความจริงใจที่เราจะมอบให้และเปิดใจ ทั้งรับและให้อย่างความจริงใจจริงๆทำให้มันสง่าดีสง่าเกษตรตราดทำจริงๆนะ
บัณฑิตกรูนพฤกษีเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่สามารถเป็นคนต้นแบบ ในเรื่องของการทำเกษตรพอเพียงได้เป็นอย่างดีครับ ที่ได้ก้าวไปสู่การกำหนดแนวทางการทำเกษตรของตนเอง นั่นคือแนวคิดบ้านเลี้ยงสวน สวนเลี้ยงบ้านครับ จนประสบผลสำเร็จสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีฐานการทำการเกษตรจากหลักแนวคิดขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า และนี่ครับก็เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วน จากแนวคิดบ้านเลี้ยงสวน สวนเลี้ยงบ้านของคุณบัณฑิตครับ จุดนี้นี่เป็นอะไรครับอาจารย์ครับ
จุดนี้เป็นถังขยะครัวเรือนครับ ก็
ที่อาจารย์ว่านะนะถังขยะครัวเรือนทำอย่างนี้เลยเหรอ
ครับทำอย่างนี้ครับตรงนี้ ส่วนประกอบก็จะมีขาตั้งแล้วก็มีตะแกรงแล้วก็มีโคแล้วก็มีท่อหายใจครับ ทีนี้ตรงนี้ผมอยากให้เกิดขึ้นทุกครัวเรือนเพราะว่าเป็นการบริหารจัดการ ขยะครัวเรือน ทีนี้ขยะที่จะมาใส่เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นพวกเปลือกทั้งหลาย
ครับ
พวกเปลือกกล้วยเปลือกแตงโมเปลือกสับปะรดเศษผักเนี่ย ชั้นล่างมันมีตะแกรงอยู่เพราะนั้นเราก็เอาใบตองรองก่อนเอาเศษหญ้ารองก่อนแล้วพวกเศษ ไอเศษอาหารที่เป็นเปลือกกล้วยเปลือกสับปะรดเปลือกแตงโมเนี่ยเราค่อยทยอยใส่ลงไป แล้วในในระหว่างที่เราทยอยใส่ลงไปเราก็อาจจะเอาปุ๋ยคอกมา โรยใส่ไปบ้างแล้วก็เอา
สลับไปบ้างอ๋อ
ครับ สลับกันเพราะว่าในปุ๋ยคอกนั้นมันก็จะมีจุลินทรีย์ แล้วก็เราจะเอา อี เอ็ม ที่เราหมักไว้แล้วมารดเพราะนั้นไอ้ขยะต่างๆก็จะถูกย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้น
แล้วเวลาเอาไปใช้อาจารย์มาควักอย่างนี้ไปเลยหรือว่าไงอาจารย์
เวลาไปใช้เราก็ต้องโกยข้างล่างครับเพราะว่าเมื่อจุลินทรีย์เขาย่อยไอเศษอาหารเนี่ยมันก็จะเป็น
อ๋อ
มันก็จะเป็นปุ๋ยร่วงลงข้างล่างแล้วก็ใช้จอบโกยเอาไปใส่แปลงผักครับ
อืมเพราะว่าข้างล่างมันก็จะเป็นตะแกรงซึ่งดูก็ทำง่ายนะอาจารย์
ครับดูทำง่าย
องค์ประกอบก็มี มีเนี่ยมีมีอิฐ
ครับ
เนาะตะแกรงแล้วก็โค
มี ตะแกรงโคแล้วก็ท่อหายใจไอ้ที่เราจะต้องใส่ท่อหายใจเพราะว่า อันนี้อากาศออกซิเจนมันจะได้ เข้าไปลงข้างล่างและจุลินทรีย์ในขณะที่เขาทำงานเนี่ยเขาต้องการออกซิเจนด้วยเพราะนั้นเราก็เลยต้องใส่ท่ออากาศไอ้ที่เราใช้เหล็กค้ำเพื่อป้องกันเขาล้มเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราตั้งประเด็นว่าขยะคือทองคำหรือขุดทองจากกองขยะเรารู้จักแยกขยะของเสียจากครัวเรือนก็สามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้
อย่างนี้เลย
ครับ
อย่างนี้ปุ๋ยที่ได้จากตรงนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้หมด ได้กับทุกประเภทเลยอาจารย์
ได้ครับ ครับ ใช้ได้ครับเพราะว่าที่สุดของการย่อยสลายคือฮิวมัสฮิวมัสจะปลดปล่อยธาตุอาหารสู่ต้นพืชเพราะฉะนั้นเราโกยข้างล่างเอาไปใส่แปลงผักมันก็เราก็จะได้พวกอินทรีย์วัตถุพวกจุลินทรีย์ ซึ่งจะกลายเป็นปุ๋ยเพราะฉะนั้นอยากให้ ทุกครัวเรือนนั้นได้ทำเพื่อลดปริมาณขยะในครัวเรือน
แล้วพูดถึงต้นทุนอาจารย์ทำแพงไหมเนี่ยใช้ใช้ทำอันนึงใช้ได้นานไหม
ก็ใช้ได้เป็นสิบปีครับอันนี้ลงทุนไม่เท่าไหร่ครับก็ลงทุนแค่โคประมาณสองลูกแล้วก็ตะแกรงตะแกรงเหล็กก็ไปจ้างเขาออกแล้วก็อันนี้ท่อ พี วี ซี เราก็ ช่วยกัน นำของเสียมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เปลี่ยน ขยะให้มีประโยชน์คือถ้าเราตั้งประเด็นว่าขยะคือทองคำเราก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ช่วยกันครับ เพื่อโลกของเราจะได้ ร่มรื่น อบอุ่นแล้วก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ ครับไปอาจารย์ ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ยอาจารย์มีท่อมีอะไรด้วย
ตรงนี้เป็น
มันคืออะไรครับ
ตรงนี้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินครับ บริเวณพื้นที่ที่น้ำท่วมขังเขาขังและเขาไม่ซึมเนี่ยเราสามารถที่จะทำหลุมทำธนาคารน้ำใต้ดินได้แต่ที่ผมเลือกทำตรงนี้เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นบริเวณเป็นบริเวณที่ แม่บ้านเขาล้างจานแล้วก็เทน้ำตรงนี้เมื่อก่อนน้ำจะขังตรงนี้ครับขังแล้วเขาจะไม่ซึมเพราะฉะนั้นเราได้ความรู้ตรงนี้มาเราก็เลยเอามา เอามาทำเพื่อให้เห็นจริงเพื่อเกษตรกรที่มาเขาจะได้เห็นรูปธรรมอย่างชัดเจนปกติแล้ว
ทำไมต้องมีท่ออาจารย์
ไอ้ที่ต้องมีท่อเพราะว่าเป็นการระบายอากาศจากข้างล่างขึ้นมาเพราะว่าน้ำก็ซึมข้างล่าง อากาศก็จะออกตามท่อเพราะฉะนั้นท่อเนี่ยจะต้องเป็นท่อที่ที่เรียบไม่ได้เจาะรูอากาศเขาจะได้ออกมาได้เพราะว่า น้ำแทนที่อากาศอากาศก็จะออกตามท่อครับปกติแล้วหลุมนี้ผมทำขนาดเล็กนะก็กว้างประมาณหกสิบเซน ลึกประมาณหกสิบเซน เราก็ขุดลงไปแล้วชั้นล่างสุดเนี่ยใช้หินก้อนใหญ่ รองรองลงมาก็เป็นหินก้อนเล็กแล้วชั้นที่สามก็เป็นถ่านชั้นที่สี่สุดท้ายก็เป็นทราย เรา แล้วเราจะต้องฝังท่อไว้ตรงกลางด้วย อันนี้หลักการก็เหมือนกับที่เราเอาขวดน้ำถ้าเราเอาขวดน้ำคว่ำ ไปในโอ่งน้ำก็จะไม่เข้าขวดแต่ถ้าเราหงายขวดขึ้นแล้ว จุ่มลงไปในโอ่งน้ำเข้าไปแทนที่อากาศ อากาศก็ถูกไล่ออกมาเพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันเพราะนั้น
แล้วเราเอาน้ำไปใช้ยังไงอาจารย์
อันนี้น้ำก็จะซึมลงสู่ใต้พื้นพิภพครับซึมลงสู่ ใต้ชั้นบาดาลก็เป็นการแก้ปัญหาที่น้ำท่วมขังคือน้ำท่วมแล้วก็แฉะ
อ๋อ
น้ำเขาไม่ซึมเราก็แก้ปัญหาโดยการทำธนาคารน้ำใต้ดินทีนี้บนสวนเนี่ยถ้าพื้นที่บริเวณใดที่มีน้ำท่วมขังแล้วน้ำไม่ซึมเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำหลุมธนาคารน้ำใต้ดินได้จะเป็นบริเวณไหนก็ได้ที่น้ำเขาขัง ขังแฉะเราต้องการแก้ปัญหาตรงนั้นก็ทำ น้ำใต้ดินในสมัยก่อนนั้น พื้นที่ป่าเขาเป็นพื้นที่ดูดซับน้ำ แล้วก็ สระน้ำก็จะเป็นพื้นที่ที่ขังน้ำน้ำสามารถที่จะซึมลงสู่ชั้นบาดาลได้แต่
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้พื้นที่ป่าเหลือน้อยเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นเกษตรกรเราก็ต้องช่วยกันทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อเป็นการเติมน้ำให้กับ
อืม
แผ่นดินเติมน้ำให้กับใต้พิภพเติมน้ำให้กับชั้นบาดาลเราก็มาช่วยกันทำตรงนี้ตรงนี้จะเป็นน้ำเสียก็จริงแต่ว่าพอเวลาซึมลงสู่ชั้นบาดาลใต้พิภพเนี่ยเขาจะเป็นน้ำที่สะอาดเพราะว่าเขาผ่านการกรองจากชั้นดินชั้นทรายครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ทำตรงนี้อันนี้ก็เป็น
มันมีการกรองหลายชั้น
เป็นหลักการที่ในหลวงท่าน ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ต้องการให้ประชาชนคนไทยน่ะ ได้ทำตรงนี้มันจะได้เกิดประโยชน์เป็นการเติมน้ำให้กับ ชั้นบาดาลน่ะ
ครับ
อันนี้
ดารารัตน์นิยมรัตนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ของจังหวัดตราดที่ทิ้งความศิวิไลในเมืองกรุงมุ่งหน้ากลับบ้านเกิดด้วยความรู้ทางการเกษตรที่เป็นศูนย์ ใช้เวลากว่า สี่ ปีในทุกวันเรียนรู้แสวงหา ทดลองทำจริง ในที่ดินของตนเอง จนได้รับการยอมรับ ภายใต้หลักคิดที่อยากจะทำการเกษตรอินทรีย์ ดารารัตน์จึงเป็นคนต้นแบบของเกษตรกรรุ่นใหม่หรือ Young Smart Farmer ของจังหวัดตราดที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างที่ดี เราจะพาไปดูฟาร์มมาตรฐานของดารารัตน์กันนะครับ ซึ่งฟาร์มนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆการเกษตรที่เธอทำครับ โบครับ จุดนี้น่าจะเป็นพื้นที่หลักอีกหนึ่งพื้นที่
ค่ะ
ของโบนะนะครับที่ได้ทำในเรื่องของอันนี้เป็นฟาร์มปศุสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มีรายละเอียดยังไง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงสุกรขุนนะคะ ก็จะมีเลี้ยงโรงเรือนละ แปดร้อย ตัวนะคะ สองหลังก็พันหกร้อย
โอ้
ตัวเนาะ ก็อันนี้ด้วยความที่ไม่มีคนงานอ่ะ ก็เลยต้องเอาเทคโนโลยี auto feed ถังที่เห็นเนี่ยค่ะมาช่วยในเรื่องของการให้อาหาร คือเมื่อก่อนอ่ะให้อาหารกันเอง แล้วก็
คือเดินให้ปกตินี่แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ กระสอบละ ห้าสิบ โลอ่ะ
โอ้
วันหนึ่งจะประมาณ ห้า ตัน ช่วงที่หมูมาใหญ่ๆอะค่ะประมาณอายุประมาณสัก
ครับ
สี่ห้า สัปดาห์อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อันเนี้ยแต่พอมาเป็น auto feed เนี่ย อันนี้จะเป็นถังถังเล็กเนี่ยคือ เจ็ด ตัน ถังใหญ่ สิบสาม ตัน ทั้งหมด ยี่สิบ ตันอย่างเงี้ย หมูจะกินได้สัปดาห์เดียว
โอ
แต่ว่าเราแค่กดสวิตช์ด้านหน้าเนี่ยค่ะ
้
ข้างหลังจะมีระบบเซ็นเซอร์ว่าเออถึงถังสุดท้ายแล้วนะ มันจะตัดประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็คือจะให้อาหารครบทุกทุกห้องแล้วในห้อง
แสดงว่าเวลาระหว่างนั้นเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้
ใช่ใช่ค่ะ ไปทำอย่างอื่นได้ ก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในในส่วนที่เราแบบไม่สามารถทำได้ค่ะ
อืมขอไปดูด้านในหน่อย
ได้ค่ะ
นะครับจุดนี้เป็นอะไรครับโบ
จุดนี้นะคะก็จะเป็นบ่อไบโอแก๊สค่ะ
อืม
เป็นเป็นบ่อที่เก็บมูลสุกรจากฟาร์มด้านหลังนี้นะคะ
อ๋อที่เมื่อกี้เข้าไปในฟาร์มใหญ่เนาะ
อ่า ใช่ค่ะ ก็จะมีท่อใต้ดินลงไป ตรงที่เห็นเป็นโค้งๆปูนๆนั่นนะคะ จะเป็นบ่อไบโอแก๊สแบบ fixed dome ก็คือจะเป็นโดมขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินอ่าขนาดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่แต่แต่เดิมอะบูไม่ได้เลี้ยงหมูเยอะเนาะบ่อขนาดเนี้ยพอ แล้วนี้พอเราเพิ่มจำนวนหมูมากขึ้นเนื่องจากว่าสร้างฟาร์มเผื่อไว้แล้วเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยต้องทำบ่ออ่าบำบัดเพิ่มอีกอันนึง บ่อไบโอแก๊สเพิ่มบ่อหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่เป็นผ้า เอช ดี พี อี สีดำคลุมอันนี้ค่ะ จะเป็นบ่อที่เรียกว่าแบบ
อืม
cover lagoon คือเวลาที่มีแก๊สอ่ะ มันก็จะพองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็เอาแก๊สเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้
ใช่ แก๊สก็จะถูกกลับไปตามท่ออย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นท่อที่อยู่บนบนบ่อ fixed dome เนี่ยค่ะท่อเนี้ยก็จะกลับไปที่ที่เครื่องปั่นพัดลมเล้าหมูข้างบนอีกทีหนึ่ง
ครับ ย้อนกลับไป อ๋อ
คือนำแก๊สกลับมาใช้ค่ะ
อื
แล้วก็ตะกอนที่เหลือจากการหมักในบ่อแบบ fixed dome แล้วก็ cover lagoon แล้วเนี่ยจะมีบ่อพักตรงนู้นอีกสามบ่อ เพื่อที่จะรอนำกลับไปใช้ที่สวน
อ๋อ
หรือว่าแบ่งให้สวนข้างๆที่เขาทำปาล์มเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาปั๊มมาดูดก็แบ่งกันเนาะลดช่วยช่วยกัน
อ๋อ ก็คือสามารถใช้ประโยชน์ได้ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเราพยายามใช้ประโยชน์จากของที่มีทั้งหมดในสวนค่ะ
อืมแล้วนอกจากนี้อย่างทางทางด้านฝั่งด้านหน้าตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ที่ที่โบทำก็คือโบก็มีทำพวกร้าน
มีร้านขายผลผลิตเกษตรใช่ค่ะ
เอ่อร้านค้าด้วย คือทำทำหลายอย่างด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างอย่างอย่างร้านตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงครับ
ร้านนั้นก็จะเป็นร้านที่ขายผลผลิตของของที่สวนเองนะคะทั้งผักผลไม้เห็ดหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นที่ที่แบบให้คนมานั่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยด้านด้านด้านนู้นจะเป็นสพกเนาะเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่ายอำเภอเขาสมิงก็จะมีป้ายความรู้ต่างๆป้ายกิจกรรมทั้งหมดของที่สวนเนี่ยค่ะไปไปย่ออยู่ตรงนั้นเนาะเผื่อแบบใครไม่สะดวกเข้ามาดูที่นี่แต่ว่าถ้าพอมีเวลาอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อืม อืม เข้ามาข้างในดีกว่า
ก็เข้ามาข้างในได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมจริงๆ
และอย่างที่เห็นนะท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นเป็นเป็นหนึ่งในหลักการที่ที่โบได้ทำเนาะ
ใช่ค่ะไผ่ใช่ค่ะไผ่จะเป็นแนวกันชนก็คือจะอยู่รอบพื้นที่ที่เราขอการรับรองมาตรฐาน
คือแนวกันชน
Organic Thailand เลยค่ะ
ได้อะไรนอกจากเป็นกันชน
เราก็ได้อ่าหน่อหน่อไม้ด้วยแล้วก็ได้ใช้ลำลำเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาตัดเนี่ยก็คือลำละสามสิบบาท
โอ
แต่ถ้าเราตัด้ไปขายก็คือลำละสี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหน่อไม้ก็เอาไปขายได้กินได้
ใช่ค่ะใช้ประโยชน์ได้นะ ใช่ใช่ค่ะดินขุยไผ่ก็สามารถไปปลูกต้นไม้ได้ด้วยค่ะใช่ใช้ประโยชน์
ประโยชน์ครบ ครบวงจรจริง
ทุกอย่าง ใช่ค่ะเปลือกหน่อไม้ที่ที่ได้จากการเอาไปต้มอย่างเงี้ยค่ะก็นำไปทำปุ๋ยได้อีกค่ะ
ๆอืม อืมจำลองคลี่หมื่นวัยเกษตรกรต้นแบบในสาขาการทำปุ๋ยอินทรีย์ที่เริ่มจากการทำปุ๋ยไว้ใช้เองในสวนด้วยการไปเรียนรู้จากผู้รู้ทั่วสารทิศครับจากนั้นก็ได้ทดลองทำและก็ได้ผลดีจึงอยากให้คนในหมู่บ้านนั้นมาทำด้วยจึงรวมกลุ่มสร้างเครือข่ายเป็นกลุ่มทำปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาทั้งทำใช้เองและก็ทำขายจนติดตลาดอย่างเช่นนายแดงลายลักษณ์ครับเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ได้เรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยจากนายจำลองนั้นไปทำจริงทดลองจริงทำให้เกิดรายได้เป็นประจำนะครับจากพื้นที่น้อยๆส่วนวิธีทำปุ๋ยก็ง่ายเหลือเกินครับเราไปฟังกันครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมอยู่กับลุงแดงนะครับลุงแดงก็เป็นเครือข่ายเนาะ เครือข่ายของทางผู้ใหญ่นะครับที่ ทำปุ๋ย เนาะเราทำไมถึงมาสนใจทำครับลุงแดงตรงเนี้ย
ก็มันที่แรกก็ไปเขาชวนก็ไปลองไปดูก่อน
อืม
เรามาทำแล้วมันก็ได้ผลนะ
กี่ปีแล้วที่ทำนานยัง
สองปีอ่ะ
สองปีแล้ว
อ่า
แล้วอย่างนี้นี่คือทำกันอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
เออฉันทำประจำ
แล้วเราใช้วัสดุอะไรอุปกรณ์ยังไงครับเนี่ยในการทำปุ๋ยเนี่ย
ก็เนี่ย
ที่ลุงแดงทำอ่ะ
พวกเศษวัชพืชแล้วก็ขี้วัวเน้นขี้วัวมันจะทำให้ย่อยง่ายทำให้เปื่อย
ส่วนผสมส่วนผสมมีอะไรนะมีวัชพืช
แล้วแล้ว อ่า
ขี้วัว
ขี้วัวสองอย่าง
สองอย่างเองเหรอ
แล้วก็รดน้ำอ่าแล้วรดน้ำพอดอใส่หน่อย
อ๋อมีมีพอดอ
อ่ามีพอดออ่า
ผสมด้วย อ๋อ
มันทำให้ปุ๋ยเข้มข้น
แล้ว ทำยังไงอันอย่างนี้เลยคือปกติก็จะจะใช้แบบนี้ล้อมแบบนี้
อ่ะ
เอาขั้นตอนยังไงครับลุงแดงสาธิตหน่อย
เพราะเพราะเกษตรเกษตรนะ
อันนี้เอาเสร็จหญ้าใบใบบงใบใบใบหญ้าได้หมดเนาะ
อ่าเศษหญ้าพวกเนี้ย อ่าใส่ได้เลย
อ่าอันนี้เสร็จสับปะรด
อ่าใส่ได้
สับปะรดก็ได้เนาะ
ได้ ก็จะใส่เป็นชั้นเพราะนั้นใส่เป็นชั้น
อ๋อ
แล้วขี้วัว
คือ ต้องใส่พวกเศษวัสดุก่อนแล้วก็ตามด้วยขี้วัว
อ่า ขี้วัวอ่า
ต้องโรยให้ทั่วเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ต้องคลุกไม่ต้องอะไรเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องก็เดี๋ยวพอรดน้ำมันจะยุบไปเองมัน
อ๋อ วางแค่นี้
ฮะแล้วก็ลด
แล้วก็น้ำเอาอันนี้ได้ปะ
นะ
อ่าอันนี้ด้วยนะฮะผมเอาน้ำ อืม แล้วก็ตามด้วย
น้ำ
อันนี้คือไม่ได้มีปริมาณสัดส่วนที่ที่ที่แน่นอน
<coughs> เอาพอประมาณนะ
หมายความว่า
ใส่ยาพอประมาณ
วันนี้เรามีเศษอะไรยังไงเราก็เอามาใส่
ใช่
อ๋อ แต่เราก็ต้องมีปุ๋ยเนี่ยประจำอยู่แล้ว
อืม
ปุ๋ยคอกที่ใช้มีอะไรบ้างครับเนี่ยเป็นปุ๋ยไก่วัวหรือว่าอะไรก็ได้
ไม่ได้อะไรก็ได้
แล้วความถี่ในการดูแลตรงนี้ครับยังไงครับพอหลังจากเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยต้องมาลดทุกวันไหม
รดทุกวันเนี่ย ให้มันชื้น
อ๋อเพื่อเพื่อให้เขามีความชื้น
มันจะได้ย่อย อืม
อยากเขาเห็นบางที่ทำกันเนี่ยเขาต้องมีการกลับตรงกลับปุ๋ยเนี่ยเราต้องมากลับไหม
ไม่ไม่
ปล่อยย่อยไปเลยครับ อ๋อปล่อย
ใครขี้วัวมัน มันโล่งไงเพราะนั้น อาการมันจะเข้า
อ๋อคืออากาศมันเข้าอยู่แล้ว อ๋อแล้วคุณลุงทำเนี่ยใช้นี่ใช้ได้แค่ไหนอย่างอย่างทำอันเนี้ย หรืออันเนี้ยถังนึงเนี่ย ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเอามาใช้ได้
ถ้ามัน มันหยาบอย่างประมาณสองเดือน
สองเดือน
อ่าแล้วมันจะนี่มันจะไปซุยเลย
อ๋อก็คือเอาไปใส่พืชผักผลไม้ได้เลย
แล้วก็ ใส่ได้เลย
แล้วทีนี้ในส่วนของที่คุณลุงใช้นี่ มันเยอะไหมพอไหมเพียงพอไหมแค่เนี้ยเนี่ยเท่านี้เนี่ย
พอพอพอ พอ ปลูกผักเนี่ย
ปลูกเอาไปเยอะไหมฮะ
มันเยอะนะ
เป็นไร่ได้ไหม
มันปลูกเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ ยาวไปนู่น
โอ้ทำเรื่อยๆ
อ่า
แต่ก็ใช้แค่เนี้ยพอ
พอ
แล้วได้เอาไปขายด้วยไหมหรือว่ากินอย่างเดียว
ขาย
ขายด้วยเหรอ
อ่าขายหลานนัด
ขายขายขายยังไงได้บ้างลุงแดง
ก็แม่แม่เขาไปขายหลานนัดแม่บ้านนะ
อ๋อให้แม่บ้านไปขาย รายได้เป็นไงครับ
มันก็อยู่ได้นะ ช่วงที่เราตัดยางไม่ได้อะไรเงี้ย มันตุ่นแบบช่วยหน้าฝนน่ะ
เราขายทุกวันไหม
อาทิตย์ละสองหน
สองหนได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ พอพอพอบอกเป็นตัวเลขเลยไหมกลมๆกลม
ก็วัน วันประมาณพันเศษอะ
ๆโอ้ อาทิตย์หนึ่งก็ตกสองพันกว่า
ไม่มันขายได้สองขายได้สองวันอาทิตย์ไปขายสองวันเอง
สองวัน อ๋อสองวันก็ตกว่า
แบบว่าเราเก็บของเองไงของเองไม่ได้ซื้อใคร
อ๋อแต่ของของเราก็คือต้นทุนก็คือตรงนี้แหละที่เราทำ
ใช่ อ่า
แล้วมันลดต้นทุนไปแล้วเราก็มาปลูกเนี่ยแหละแล้วก็เอาไปขายที่ตลาด
ใช่
รอบหนึ่งก็ประมาณพันเศษๆ
อ่า
เนาะอาทิตย์หนึ่งสองรอบ ก็สองพันเศษ
อ่า
ประมาณนั้น
ใช่
ดีไม่ดีอาจจะถึงสามพันก็ก็แล้วแต่ช่วงไป
อืม
ดีสง่าเกษตรตราดทำจริงพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ที่มีความสนใจอยากจะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดตราด ในทุกช่วงฤดูกาล แต่ที่สามารถยืนยันได้จากแนวทางนี้นะครับได้อย่างแน่นอนเลย ก็คือการเป็นเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดตราดครับ ที่พี่น้องเกษตรกรจังหวัดตราดนั้นมีความตั้งใจที่จะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นดีดีไม่มีสารปนเปื้อน ซึ่งจะสามารถ ขับเคลื่อนให้ระบบเกษตรกรรมของไทย มุ่งหน้าไปสู่วิถีอินทรีย์ให้มากยิ่งขึ้นไปครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆแล้วนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ